ทั้งที่ฉันทุ่มเททุกอย่างให้กับองค์กร ฮะ ทั้งชีวิตฉันไม่เคยต้องการเงินทอง ไม่เคยคิดจะซื้อใจใคร แต่สุดท้าย ชีวิตฉันมันน่าสมเพชขนาดนี้เลยเหรอ สายฝนกระหน่ำลงมาไม่หยุด เลือดไหลผสมกับน้ำฝนบนร่างของเขา ความเจ็บปวดแล่นไปทั่วทั้งตัว อย่างน้อย พวกมันก็ไม่ควรทำกับฉันแบบนี้ ไม่ ฉันจะตายแบบนี้ไม่ได้ ฉันจะไม่ยอมให้พวกมันเอาเงินของฉันไป เงินนั่น มันเป็นของฉัน ภาพของลูกสาวย้อนกลับเข้ามาในหัว น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ทั้งความโกรธ ความแค้น และความสิ้นหวัง ก่อนที่สติจะดับวูบลง ท่ามกลางสายฝน ณสถานที่ลับแห่งหนึ่ง ฐานซ่อนตัวของเผาโชอิน แม่งเอ้ย เกือบได้ตัวมันอยู่แล้วแท้ๆ เงินตั้ง 7.6 พันล้านวอนนะเว้ย น่าเสียดายชิบหาย แค่เด็ดหัวคนแก่ใกล้ตายแท้ๆ แต่ดันให้เงินมันขนาดนี้ทำไมวะ ชายคนหนึ่งหยิบรูปถ่ายขึ้นมาดู ก่อนที่อีกคนจะพูดแทรกขึ้นด้วยเสียงเยาะ พูดอะไรช่วยเคารพตำนานหน่อยสิ เคารพเหี้ยอะไร ไม่มีอะไรสำคัญกว่าเงินหรอกเว้ย รู้ไหม ฉันทิ้งตำแหน่งแชมป์คิกบ็อกซิ่งมาเพราะงานนี้เลยนะ มันกำหมัดแน่น เดี๋ยวฉันจะฆ่าไอ้แก่นี่ด้วยมือของฉันเอง แล้วฉันจะโคตรรวย ทันใดนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นจากตรงหน้า รู้อะไรไหม นั่นน่ะเป็นรูปแรกที่ฉันถ่ายเลยนะ ทั้งสองหันกลับไปพร้อมกัน หัวใจแทบหยุดเต้น ใครวะ หรือว่าไอ้ปีเตอร์ แต่พอมองดีๆ เฮ้ย ไม่ใช่นี่หว่า ใส่ชุดเหมือนกันเฉยๆ ชายคนนั้นเกาหัวเล็กน้อย เอาเหรอ ฉันก็งงเหมือนกันนะ ตื่นมาก็เป็นแบบนี้แล้ว มันหัวเราะ แกหลงที่แล้วล่ะ ที่นี่ไม่ใช่ที่นักเรียนอย่างแกควรมานะ กลับไปซะ แต่คำตอบที่ได้กลับมา เย็นเฉียบพ่อหนุ่ม ฉันมาที่นี่เพราะฉันรู้ทุกอย่างแล้ว มือของเขาจับแขนอีกฝ่ายแน่น เลิกพูดไร้สาระ แล้วพาฉันไปหาเผาโชอินซะ ทั้งสองสบตากัน เข้าใจทันที คนวงการเดียวกัน รู้ไหม คนที่มาที่นี่ต้องการอะไรกลับไป หมัดพุ่งตรงเข้าใส่หน้า แต่หยุดชะงัก ปึกกำปั้นถูกบล็อก ด้วยมือเดียว เป็นไปได้ยังไงวะ ปีเตอร์บีบมือมันแน่น เสียงกระดูกดังกรอบอ๊ากอีกคนพุ่งมาจากด้านหลัง มีดในมือ แต่เพียงเสี้ยววินาที โครม ร่างนั้นล้มลงกับพื้น คนที่ใช้อาวุธเก่งคือระดับ 3 เก่งทุกชนิดคือระดับ 2 ระดับ 1 ปีเตอร์คว้าหนวดปลาหมึกตรงหน้า แววตานิ่งสนิท คือคนที่ใช้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ เป็นอาวุธได้ทั้งหมด เหี้ย นั่นมันหนวดหมึกนะเว้ย มันพุ่งแทง แต่หนวดหมึกฟาดมีดกระเด็น รัดคอ แน่นขึ้น แน่นขึ้น ก่อนร่างนั้นจะถูกเหวี่ยงลง ตูม สู่หม้อน้ำซุปเดือด เงียบ รูปถ่ายตกมาอยู่ในมือของปีเตอร์ คำพูดของเผาโชอินดังขึ้นในหัว จะมีคนเป็นพัน เล็งมาที่คอของพี่ เพราะเงินมันไปติดอยู่ตรงนั้น 7.6 พันล้าน ปีเตอร์สูบบุหรี่ช้าๆ ไฟแดงวาบวาม นี่คือรูปเดียวที่เห็นหน้าฉันสินะ เขายิ้มบางๆ ฉันคือปีเตอร์ อดีตตำนานแห่งวงการนักฆ่า ไฟบุหรี่จี้ลงบนรูป ใบหน้าที่ย้อนวัยปรากฏขึ้นอีกครั้ง ปีเตอร์คนเดิม ตายไปแล้ว